สัตว์ประหลาดที่อยู่ข้างในนั้นน่ากลัวมากประกอบด้วยร่างกายมนุษย์เก้าสิบหกตัวร่างกายถูกปกคลุมไปด้วยแขนขามีดวงตามากมายเกินกว่าจะนับได้แค่มองก็สยองแล้วพื้นหลังของสัตว์ประหลาดจะต้องย้อนกลับไปเมื่ออุกกาบาตตกลงมาวันหนึ่งในอนาคตอุกกาบาตตกลงไปในกระแสน้ำบนอาร์กติกล่อบริษัทเหมืองแร่ชื่อเฮลด็อกให้มาที่นี่พวกเขาดำเนินการขุดอุกกาบาตฉันหวังว่าฉันจะได้โลหะหายากที่เป็นของโลกจากที่นั่นแต่พวกเขาไม่รู้ว่าอุกกาบาตก็นำสิ่งมีชีวิตต่างดาวมาด้วยสิ่งมีชีวิตนี้เป็นปรสิตมนุษย์คนงานที่ไม่ระมัดระวังจะถูกปรสิตสัตว์ประหลาดทะลุร่างของเขาและออกมาเริ่มกลืนกินสหายใกล้เคียงของเขาหลังจากที่ไม่หยุดกินสัตว์ประหลาดจะค่อยๆกลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ขึ้นเดิมเหมืองมีคนงานเก้าสิบแปดคนมีผู้เดือดร้อนเก้าสิบหกรายพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นส่วนหนึ่งของสัตว์ประหลาดน่ากลัวมากขึ้นสัตว์ประหลาดก็รวมตัวกันพร้อมกันยังพรากความทรงจำและความตระหนักรู้ของพวกเขาไปด้วยไม่เพียงแต่รูปร่างจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่หัวหน้าก็ฉลาดกว่าเช่นกันรวมถึงพลังการรักษาตัวเองขั้นสูงสุดด้วยคือการมีอยู่อันไม่สิ้นสุดสองวันหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นผู้โชคดีสองคนที่ยังมีชีวิตอยู่ซ่อนตัวอยู่ในโกดังเพราะอุปกรณ์ข้อมูลและระบบไฟฟ้าได้รับความเสียหายจากมอนสเตอร์จึงไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับภายนอกได้ดังนั้นพวกเขาจึงต้องช่วยตัวเองขาทั้งสองข้างของกัปตันหน่วยรักษาความปลอดภัยของควินถูกนำตัวออกไปขณะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแต่ตอนนี้พวกเขาไม่เพียงแต่ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวเท่านั้นแม้แต่อาหารและน้ำก็เพียงพอสำหรับมื้อเดียวเท่านั้นนี่คือความหนาวเย็นอาร์กติกลบสี่สิบองศาแม้ว่าคุณจะไม่อดตายก็ตามเมื่อไฟหมดก็จะแข็งตัวคนสองคนกินอาหารมื้อสุดท้ายเตรียมไปพื้นที่อื่น ที่นั่นมีห้องปลอดภัยภายในมีน้ำและอาหารเพียงพออีกทั้งยังมีระบบไฟฟ้าและระบบความปลอดภัยของตัวเองอีกด้วยขณะนั้นสำนักงานใหญ่ไม่สามารถติดต่อได้ที่นี่พวกเขาจะส่งคนไปช่วยเหลือแต่สัตว์ประหลาดกำลังรออยู่เพื่อไปถึงที่นั่นอย่างปลอดภัยควินสูญเสียดวงตาและต้องสอนบัคเล่วิธีใช้ปืนทุกอย่างเตรียมไว้แล้วคนสองคนสวมหน้ากากออกเดินทาง พวกเขามีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น อย่าหยุด ไปอีกร้อยเมตรอีกฝั่ง เข้าใจแล้วปฏิบัติตามสัญญาณไฟ เมื่อประตูเหล็กปิดลงข้างหน้าพวกเขาหนาวเหน็บจนกระดูกทั้งสองคนสนับสนุนซึ่งกันและกันด้วยความยากลำบากในการก้าวไปข้างหน้าแต่พวกเขาก็ไปได้เพียงครึ่งทางเท่านั้นเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองสัตว์ประหลาดเริ่มเข้ามาใกล้พวกเขาทั้งสองมาถึงประตูใหญ่อย่างรวดเร็วใช้ลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกในที่สุดพวกเขาก็มาถึงที่ปลอดภัยแต่เพิ่งเข้าไปข้างในสัตว์ประหลาดปรากฏตัวนอกประตูกลืนมันด้วยมือนับไม่ถ้วนพยายามเปิดลายนิ้วมืออยู่ตลอดเวลาจากนั้นระบบความปลอดภัยจะแจ้งเตือนฉันไม่ได้คาดหวังว่าสัตว์ประหลาดจะเปิดประตูจริงๆบัคเล่รู้สึกแย่เล็งและยิงไปที่ประตูอย่างรวดเร็วสัตว์ประหลาดก็ปรากฏตัวต่อหน้าเราอย่างรวดเร็วสูงสี่เมตรปากยังคงกรีดร้องมันเหมือนกับปีศาจจากนรก บัคเล่กลัวและยิงจนกระสุนหมด เปลี่ยนนิตยสารเร็ว แต่หลังจากกระสุนหลายนัดไม่สามารถทำร้ายมอนสเตอร์ได้เช่นกัน บัคเล่ยังคงยิงต่อไป แต่เมื่อกระสุนหมด ยังไม่สามารถหยุดยั้งไม่ให้มาได้ ขณะที่ปีศาจยังไม่มา คนสองคนวิ่งหนีไป โชคดีที่มีห้องครัวอยู่ข้างหน้า พวกเขารีบวิ่งเข้าไปล็อกประตู ที่นี่ยังห่างไกลจากพื้นที่ปลอดภัย แต่ควินหยุดเดิน เพราะเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาเริ่มไม่สบายมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นไปได้ว่าเขาอาจติดเชื้อเมื่อมอนสเตอร์โจมตี เขาจึงตัดสินใจอยู่ที่นี่ มอบปืนให้บัคเล่ พาเธอไปที่ปลอดภัย จากนั้นควินก็ให้คำแนะนำแก่เธอ หลังจากที่คุณหนีมาที่นี่ทั้งเป็นจงประกาศความจริงทั้งหมด แต่เมื่อคนสองคนคุยกัน สัตว์ประหลาดเริ่มพังประตูแล้ว ควินตัดนิ้วของเธอเอง ให้บัคเล่ใช้นิ้วปลดล็อกตู้นิรภัย สัตว์ประหลาดจึงพังประตูและเข้าไปข้างใน เพื่อซื้อเวลาให้บัคเล่ ควินส่งเสียงเพื่อดึงดูดสัตว์ประหลาด เขาถูกสัตว์ประหลาดกลืนกินไปหมด บัคเล่รีบไปที่ลิฟต์ เธอสามารถนั่งในนั้นได้ โดยไม่คาดคิดฉันเพิ่งลงไปที่ชั้นถัดไป จากนั้นสัตว์ประหลาดก็ขวางทางเธอ เห็นได้ชัดว่าความทรงจำของควินถูกพรากไป ทำให้รู้เส้นทางของบัคเล่ เห็นสัตว์ประหลาดค่อยๆเข้ามาใกล้ บัคเล่ไม่กล้าส่งเสียง แต่สัตว์ประหลาดก็ยังคงคลำหาต่อไป อยู่อย่างนั้นตลอดไปไม่ใช่หนทาง บัคเล่จึงรวบรวมความกล้าทั้งหมด วิ่งผ่านสัตว์ประหลาดอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันเธอก็เปิดเผยจุดยืนของเธอด้วย โชคลาภในนาทีสุดท้าย เธอสามารถซ่อนตัวอยู่ในห้องได้ แต่ทุกอย่างทำให้เธอกลัว ทั้งหมดที่ฉันเห็นบนเตียงในโรงพยาบาลคือร่างกายที่ไม่แข็งแรง อวัยวะภายในสลายตัวและหลุดออกไป เหมือนมีบางอย่างพยายามจะออกไปจากเขา เขาเป็นคนงานกาฝากคนแรก ไม่มีเวลาคิดมาก บัคเล่รีบไปที่ห้องปลอดภัยทันที แต่มันพาฉันไปจนไปถึงประตู ลายนิ้วมือของควินไม่ได้รับอนุญาตเพียงพอ พยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์ เห็นปีศาจเข้ามาใกล้ บัคเล่ต้องเสี่ยงชีวิต เธอยังคงยิงใส่สัตว์ประหลาด โดยไม่คาดคิดเธอสามารถเอาชนะมันได้ในครั้งนี้ เห็นสัตว์ประหลาดล้มลง บัคเล่ก็รวดเร็ว ไปเอาขวานมา ตัดแขนของสัตว์ประหลาดข้างหนึ่งออก เตรียมใช้เปิดประตูได้เลย สวรรค์ไม่ทำให้ผู้คนผิดหวัง ลายนิ้วมือของมือนั้น ประตูถูกเปิดออกอย่างปลอดภัย แต่มอนสเตอร์ก็ต้องอาศัยความสามารถในการรักษาด้วยเช่นกัน แต่ก็คลานขึ้นมาอีกครั้ง โชคดีก่อนที่มันจะคลานไป ประตูถูกปิด แม้ว่าบัคเล่จะปลอดภัยชั่วคราวก็ตาม แต่อันตรายยังไม่จบ เพราะเธอไม่รู้ว่าความช่วยเหลือจะมาถึงเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่ปีศาจจะเข้ามาล่ะ